โอ้มายก็อดช่อง7เตรียมฉายไกรทองดึงตัวคู่จิ้นดังร่วมแสดง เป็นละครพื้นบ้านที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ยังได้รับความสนใจอยู่เรื่อยๆสำหรับเรื่องไกรทองโดยช่อง 7 HD เตรียมนำกลับมาฉายให้ได้ชมกันอีกครั้งในทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ ล่าสุดใน Instagram ของ Big Lord ได้อัปเดตภาพพร้อมแคปชั่น ระวังน้ำท่วมจระเข้จะพาสู่ขิต หลังจากนั้นก็มีแฟนๆเข้ามาอ้อนอยากดูแล้วเพราะเรื่องนี้เริ่มถ่ายทำกันตั้งแต่ปี 58 นำแสดงโดยข้าวตู่พลพศ ปอนโอภาสภูมิ กุ๊กกิ๊ก กชกร ลูกตาล สุพิศรา เรื่องย่อน้ำเมืองพิจิตรชาวบ้านพากันแตกตื่นเมื่อได้ด่างเกยชัย จระเข้ร้ายออกอาละวาดขุนไกรหมอจระเข้จากนนทบุรีไกรทอง ลูกชายได้ลองแพผ่านมาพอดีจึงได้ช่วยชาวบ้านปราบไอ้ด่างเกยชัย แต่ขณะที่ขุนไกรจับไอ้ด่างได้ท้าวโค พญาจระเข้ก็ได้โผล่ขึ้นมางาม ขุนไกรจมหายไปในท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ท้าวโคจรก็ได้อาศัยอยู่ในถ้ำกับจระเข้ ท้าวรำไพเป็นพ่อและลูกชายที่ชื่อว่าชาละวัน ท้าวรำไพพยายามดุด่าว่าท้าวโคจรที่เอาแต่เกเรเที่ยวกัดคนไปทั่ว แต่ว่าท้าวโคจรไม่สนใจจนวันหนึ่งท้าวโคจรก็ไปมีเรื่องกับท้าวพันตาและท้าวพันวันจนจระเข้ต่างถิ่นจนเกิดการกัดกันตายทั้งสามฝ่ายทำให้จระเข้ร้ายทั้งหมดนี้ไปสร้างความยินดีให้กับความชาวบ้านเป็นอันมาก 10 ปีผ่านไปณบ้านริมน้ำเมืองพิจิตรเศรษฐีมีลูกสาวสองคนคือตะเภาแก้วและตะเภาทอง ทั้งสองได้ออกไปเล่นน้ำชลวันโตเป็นหนุ่มแล้วเห็นเข้าก็รู้สึกถูกใจจึงจับตัวตะเภาทองไป สร้างความตื่นตะลึงให้กับเศรษฐีเป็นอันมาก เศรษฐีจึงรีบประกาศตามหาหมอจระเข้ให้มาช่วยจับตัวชลวันพร้อมกับจะให้รางวัลอย่างงามพญาชาละวันมีเมียอยู่แล้วสองคนคือวิมาลาและเลื่อมลายวัน ซึ่งก็ไม่รู้สึกพอใจชาละวันก็จะเอาตะเภาทองมาทำเป็นเมียอีก แต่ก็ไม่สามารถขัดชาละวันได้ชาละวันไม่สนใจคำเตือนของท้าวรำไพว่าจะนำเคราะห์มาสู่ตนไกรทองล่องแพส่งสินค้ามาจากเมืองนนท์ได้เห็นประกาศของเศรษฐีก็สนใจรับอาสาเจ้าชาละวันโดยมีคู่แข่งคือเสี่ยเฮงเจ้าของฟาร์มจระเข้ที่หวังจะได้ตะเภาแก้วมาเป็นเมียไกรทองใช้มนต์ล่อชาละวันออกมา หวังใช้หอกจัดการกับเจ้าชาละวันแต่หอกทำอันตรายชาละวันไม่ได้ ก่อนที่ไกรทองจะถูกชาละวันเล่นงานอาจารย์คงก็ยังมาช่วยไกรทองเอาไว้ได้ ไกรทองรู้ว่าอาจารย์คงเป็นอาจารย์ของขุนไกรของพ่อของตน จึงขอให้อาจารย์ช่วยฝึกวิชาให้เก่งกล้า อาจารย์คงบอกว่าถ้าจะฆ่าชาละวันได้ต้องใช้หอกสัตโลหะเท่านั้น ไกรทองจึงไปหาช่างตีเหล็กและบึงจระเข้3,000โดยมีเสี่ยเฮงแอบติดตามไปด้วย หวังจะไปแย่งหอกจากไกรทอง แต่กรรมตามทันเมื่อเสี่ยเฮงพลาดท่าตกลงไป บึงถูกจระเข้กัดกินจนตาย ท้าวรำไพเตือนชาละวันว่ากำลังมีเคราะห์ให้ชาละวันบำเพ็ญศีลอยู่ใต้ถ้ำแต่ชาละวันทนมนต์เรียกของเจ้าไกรทองไม่ไหว จึงระเบิดถ้ำออกมา ไกรทองได้ใช้เทียนระเบิด น้ำบุกเข้าไปเพื่อช่วยตะเภาทอง และเกิดการต่อสู้กับชาละวัน ไกรทองได้โอกาสใช้หอกสัตตะโลหะ แทงชาละวันจนตาย ชาวเมืองพิจิตรกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com